อี พี สองมาจัดให้เหมือนเดิมนะครับผม ผมพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่สองอัปเดตรถที่หน้าร้านนะครับรถเข้าใหม่รถเข้าเก่า หรือว่ารถที่ยังคงค้างรถล้างสต็อกทุกคันเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้มาเริ่มกันที่รถไถฟอร์ดเลย คันนี้รถไถฟอร์ดนะครับคันนี้ฟอร์ด สี่พันหกขนาดหกสิบห้าแรงม้าครับผมตัวนี้เครื่องยนต์สามสูบ มาพร้อมอุปกรณ์แมนนวลดันดินหน้าแล้วก็ผ่านหลัง สภาพสวยเดิมครับยางเต็มเลยนะครับ ยางล้อหลังก็เท่ากันกับของสี่พันหกนะครับ ยางล้อหน้าก็เท่ากันแต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่นเครื่องสามสูบหกสิบห้าแรงม้าครับ มาพร้อมอุปกรณ์ดันหน้าแล้วผ่านหลัง สภาพเดิมๆเลยนะครับกลับเพิ่งกลับมาจากดันดิน คันนี้ก็จากปกติหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับไม่ขายครับ วันนี้ขายเพียงหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาท หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรครับของแถมห้ารายการมีให้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ พอใช้งานครับแรงดีครับผมยางสวยสี่เส้นเลยนะครับ อ่าเครื่องเกียร์ดีครับไฮดรอลิกดี คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังครับ พร้อมใช้งานเลยคันนี้ รถไถฟอร์ดหกสิบห้าแรงม้านะครับผม สนใจสนอกสนใจยังไงก็โทรมาครับศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้าครับศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้าครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์น รถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับท่านใด กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมราคาเบาๆ ราคาแสนกว่าบาทก็มีรถไถไว้ใช้งานแล้วครับผม อ่า ครับแรงดีครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับผม ต้องขอขอบคุณสำหรับอ่า ทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม อ่าคันนี้จะจอดอยู่ที่สาขาสองครับที่หมู่บ้านศรีชวา ตำบลพันไทวินอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อ่าต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่หลั่งไหลเข้ามารับชม นะครับแล้วก็หลั่งไหลเข้ามาสั่งซื้อสินค้า เอ่ออย่างอัปเดตไปเมื่อวานนี้ก็ อ่าในคลิปก็ ไปหลายตัวแล้วครับ ดูการทำงานไปเรื่อยๆครับเครื่องเกียร์ดีครับไฮดรอลิกดีนะครับผมตัวนี้ อ่าไฮดรอลิกขึ้นลงเร็วปกตินะครับ ด้านหน้าผ่านหลังขึ้นลงปกติยางสวยๆเลย โหต้องชอบบอกว่าชอบใจยางล้อหลังรถคันนี้มาก ยางเต็มๆเลยครับคมๆเลย นะครับ ท่านใดได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ อ่าหรือว่าท่านใดต้องการให้ทำสีให้ใหม่ก็มีบริการทำสีให้ใหม่นะครับทำสีติดสติ๊กเกอร์ใหม่ ก็คิดค่าอ่าบริการเพิ่มเติมนะครับในส่วนของทำสี อ่าแต่ว่าทางร้านก็เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ไปพร้อมเรียบร้อยนะครับน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮดรอลิกนะครับ อ่าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามโดยตรงนะครับผมตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้า อ่าหรือว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ ก็ อ่าเป็นเบอร์โทรเลยนะครับ สำหรับท่านใดมองหารถไถฟอร์ดไว้ใช้งาน ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผม อ่า ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกตัวนี้รถเพิ่งมาถึงเลยนะครับยังไม่ทันได้ล้างครับเอาไปดำดิน แล้วก็เพิ่งเอามา test ระบบให้ดูนะครับผมตัวนี้ อ่าคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เสื้อลายนะครับผม อ่าเป็นเป็นตัวเต็มครับตัวนี้เป็นตัวเต็มนะครับ อ่า สนอกสนใจไงก็ติดต่อสอบถามโดยตรงนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้เลยนะครับ สำหรับท่านใดกำลังมองหารถไถไว้ใช้งานก็ ถือว่าสุดคุ้มครับราคานี้หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ได้รถหกสิบห้าแรงโห ยางสวยๆเลย ท้ายแห้งๆครับ อ่า พี ที โอ ใช้งานได้ปกตินะครับตัวตัวนี้ ท้ายแห้งๆเลย สำหรับท่านใดกำลังมองหาไม่ควรพลาดครับอีกหนึ่งคันครับอันนี้ก็เป็นคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังจากปกติหนึ่งแสน แปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ วันนี้ลดพิเศษเหลือเพียง ลดไปสองหมื่นเหมือนกัน หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรครับเครื่องเกียร์ดีไฮดรอลิกดีนะครับผม อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลัง อ่า เดี๋ยวหลังคาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับหลังคาเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรครับ อ่าหลังคาเปลี่ยนให้ใหม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ อ่าส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรของแถมห้ารายการมีให้เหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้ อ่าสำหรับราคาหนึ่งแสนบาทขึ้นไป อ่า แล้วก็สำหรับคันไหนที่อ่าผมจัดโปรของแถมไว้ให้นะครับอ่าได้แน่นอนครับผม สำหรับท่านใดสนอกสนใจก็กริ้งกลางกันเข้ามาครับผมโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้เลยนะครับหรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงก็ อ่าคันนี้ก็อยู่ที่สาขาสองครับที่หมู่บ้านศรีชวา ตำบลผัดไทยลีอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม อยู่ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศหนองกี่ครับอยู่ห่างตัวอำเภอประมาณ หกกิโลเมตรครับผม อ่ะ คันนี้อ่าจะอยู่ห่างตัวอำเภอประมาณเก้ากิโลเมตรครับ อ่าที่สาขาหนึ่งถึงอยู่ห่างอยู่หกกิโลเมตร อ่าก็ไปมาสะดวกครับติดถนนเส้นหลักเลย เส้นลำปลายมาศไปอำเภอหนองกี่นะครับ อ่าท่านใดผ่านไปผ่านมาก็สนใจสอบถามรายละเอียดนะครับหรือว่าอยาก อ่าได้รายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนก็ ติดต่อสอบถามหรือว่าโทรเข้ามาก็ได้ครับผม อ่าเราก็มีรถอีกหลากหลายรุ่นหลากหลายขนาดครับ แล้วก็ในส่วนของพวกอะไหล่ ไม่ว่าจะเป็นอะไหล่มือสอง ของถอดนะครับ อ่า หาอะไหล่รุ่นไหน ไม่ได้ลองโทรมาหาเราสิครับอ่าเผื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง อ่าในส่วนของเรื่องอะไหล่นะครับผม เพราะตอนนี้ก็ รถเกี่ยวข้าวก็อะไหล่ก็ แยก หลากหลายหลากหลายรุ่นครับหลากหลาย หลากหลายรุ่นหลากหลายขนาดของคูโบต้านะครับ อ่าก็ คลังอะไหล่ก็เริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับในส่วนของอะไหล่รถเกี่ยวคูโบต้า อ่าตั้งแต่รุ่นหกสิบจนถึงร้อยห้านะครับ ท่านใดสนอกสนใจก็อ่าลองเข้ามาดูนะครับผม คันนี้ก็คูโบต้าขนาดสี่สิบห้าแรงม้าครับ เครื่องยนต์สี่สูบครับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้รถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ ยังไม่ใช่ล้างนะเดี๋ยวราคาได้เปลี่ยนให้ใหม่ครับราคาที่มันแตกนะครับ อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่พร้อมเรียบร้อย อ่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับคันนี้หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับฟังไม่ผิดครับ อ่าราคานี้ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตร อ่าของแถมห้ารายการยังมีให้อีกเหมือนเดิม นะครับผม ท่านใดก็ อ่าได้ไปก็ถือว่าเอาไปพร้อมลุยงานทำเงินครับมาพร้อมกับดันหน้าแล้วก็ผ่านห้า อ่าทีนี้เป็นผ่านห้านะครับผม แอล สี่ห้าศูนย์แปด เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมครับคันนี้ ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตร ดูการทำงานไปยาวๆครับตัวนี้อ่า ดูการทำงานดูรายละเอียดการทำงาน เอ่อเป็นรถสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผม เป็นรถสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อแปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลัง อ่า เราต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับ มีรัก เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม อ่าซึ่งทางร้านเราก็พยายามอัปเดต สินค้าอ่า ให้ได้ เป็นแบบ เป็นปัจจุบันที่สุดนะครับผม ตัวนี้ก็ อ่าก็ยัง อี พี ที่สามนะครับผมจะ F ผมจะอัปเดตทั้งหมดสี่ อี พี นะครับต่อเดือน อ่าเดี๋ยว อี พี ที่สามก็มาดูกันนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวให้ดู อ่า ตัวนี้คร่าวๆก่อนนะครับ และนี่ก็อีกหนึ่งบรรยากาศที่มารับรถที่บ้านลูกค้านะครับ อ่าคันนี้ New Holland พี ซี สามสิบแปด อาร์ นะครับผม ขนาดสามสิบแปดแรงม้าครับ New Holland ครับผม คันนี้อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่นะครับให้อุปกรณ์สามชิ้นจุกๆไปเลยหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตร สนใจโทรมาเลยครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้เลยนะครับ อ่าสภาพสีสันสวยๆเลย เดิมๆเลยครับสีสัน อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่ครับหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับสิบสองเกียร์หน้าสิบสองเกียร์ถอยหลังครับผม เป็นสองเพลากับเครื่องสี่ล้อครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับ
กู้เงินธนาคาร
สำหรับทุกๆคลิปทุกๆวิดีโอที่นำเสนอไป
ย้อนฝัน
สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณ
อยากเป็นเถ้าแก่
จากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผมสวัสดีครับ
ยืมมูลพ่อมูลแม่ค้ำประกันไว้ก่อนจะคราวซื้อขายแทรกเตอร์มือสองงานนี้ต้องรวยแท้นอเฮา แต่มันละบ่คือคำเว้า บางเทื่อนั่งเศร้าย้อนหมุนเงินบ่ทัน คำเศร้าต้องไกลบ้าน พ่อปานคนขับรถล่อง ใส่สีค่าลูกน้องค่าอะไรเอาไว้ซ่อมงาน ลูกค้าก็ต่อจนท้อใจ เหลือกำไรอยู่บ่จักพัน งวดรถ ค่าไฟค่าบ้านหักค่าน้ำมันแทบสิบ่เหลือหยัง